ในที่สุด ก็เดินมาถึง แล้ว เด็กๆรอแล้ว เฮ้ยนะ โอ้เหนื่อยนะ โอ้เดินสายตูดมาเลยวูเดินสายตูดมาเลย เอา โอ้ยโอ้ย มา โอ้ยไอ้หยังไอ้หยัง โอ้ยโอ้ย ไอ้หยัง จังได้เว้ยเมื่อยบ่ <laughs> ลิ้นออกเลย
ยอดเลย
โอ้ย เบิ่งเบิ่งลูกชายเพื่อนวู อืม
ลูกไซล่าลูกไซล่าอ่ะลูกไซล่าลูกไซล่ามันคิดฮอดแฮ
อืม อันนี้นางแดง
มันคิดฮอดแฮ
อู้ยมาตั้งตั้งคู่เลยเฮ้ยเขามายังเฮ้ย เขามายัง ไปออกไป ออกไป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 เดี๋ยวคอยไปกินไปไปออกไป โอ้มา ถ่ายหน้าห้องเต็มเลยเนาะ อืม นี่กลับมาถึงก็มารอหน้าห้องเต็มเลยครับผมไอ้มีขาวอยากกินบ่เว้ย นางแดงอยากกินขนมบ่เว้ยออกไปเบิ้งออก ออกไปก่อน อืม สองขาก็นอนรอหน้าห้องมีขาวกับนางแดงมันก็มารอหน้าห้อง เอานอนถานอนถานอน ไอ้ อืมหวงขนาดเนาะ วนเปลี่ยนหน้าห้องเลยดูดู นี่ครับผมหลังกับหลังจากกลับมาจากทำงานพักให้หายเหนื่อยแล้วครับผมตอนนี้คุยกับน้องสามารถว่า น้องสามารถว่าจะพาไปตัดไหมเด็กๆครับผม เห็นว่า หลายวันแล้วกลัวแผลมันปิดไหมหมดเลยต้องรีบตัดก่อนว่าวันนี้ ไปเราไปตัดไหมเด็กๆกันครับผมนี่ จะทำการตัดไหมให้นางครับผม เนื่องจากหลังจากความบ้านๆเขาทำหมัน ก็นานแล้วตอนนี้นางก็หายดีแล้วก็จะตัดไหมให้นาง ดูมาเต็มเลยอ้วน หายดีแล้วหายดีแล้วจะตัดไหมให้นาง หายดีแล้วจะทำการตัดไหมเร็วๆ เร็วๆหนึ่งมา เดินตลาดหายแล้วผมหายแล้วจะตัดไหมแล้ว นอนลงนอนลง หลุกหลุก หลุกแต่ เป็นหมอเลย บอก ก่อนเข้ามาเบิ่งได้มาก่อน เขามาเบิ่งจริงๆที่ว่าเขาจะไหม เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บโอ้
ตัดได้ตัดได้แค่นั้นแหละ
หืม โทรให้เขามาแล้ว
เบื้องต้นนะ
ฮะ
ตัดได้เส้นเดียว
ไป โจรสลัดตัดได้เส้นเดียวครับผมเนื่องจากแผลมันปิดหมดปิดเชือกหมดแล้วไปไปดูตัวอื่นกันคราวนี้ว่าจะตัดได้ไหมหรือว่าต้องโทรหมอ มาตัดออก ตัดผักบุ้งผักบุ้ง
โอ้โห ตัวนี้เฮงนะ
น้องผักบุ้งครับผมตัวนี้ อืม
เล่นแล้ว
ปิดเลย อืม
โอ้ ตาย หมอ เจ็บเจ็บนะมัน
เยี่ยมแล้วเนาะ
เห็นหมอ
ตัดได้ไหมเนาะตัดได้ไหมเนาะผักบุ้ง อืม
หมอ
เป็นน้องนั่นแหละที่เขาบอกนะ มันอมหนองมันเหลี่ยมันพยายามเหลี่ยนะ
ไม่ได้เลย
เรียนจริงมันมัน
มันทับเลยเนาะตัว โอ้จะมาเบิ่งเธอดีแล้ว แต่คือ ตัดได้คือเลือดโก
ตัดไม่ได้ครับผมตัวที่สองน้องผักบุ้ง ต้องโทรเรียกหมออย่างเดียวครับผม เพราะว่ามันปิดหมดแล้วไป ตัวใหม่ครับนี่ไปเดี๋ยวค่อยค่อยมาตัดใหม่นะ ไปตัดดูตัวที่สามกันว่าจะตัดได้ไหม นี่ครับผมหลังจากว่าจะไปตัดไหมให้เด็กๆครับผมสุดท้ายตัดไม่ได้ครับผมเนื่องจาก ไอเนื้อมันปิดเส้นไหมหมดแล้วตัดไม่ได้ต้องรอให้หมอมาตัดอย่างเดียวครับผม อืมนี่ก็นางเด็ก เพราะว่ามันต้องตัดอย่าง มันต้องมาให้ให้ก็คือให้หมอตัดเองครับ ดูดีๆเบิ้งเถอะไทยเบิ้งเอากล่องกัน แล้วก็ให้พันบ้านโทรเรียกหมอแล้วแต่ไม่รู้ว่าหมอจะมาวันไหนครับผมผมก็ยังไม่รู้พันบ้านก็ยังไม่ติดต่อกลับมาครับผมไปไปไป เขาใช้ไปเก็บผักฝรั่งหรือเก็บผักสะระแหน่เอาไว้ใส่ต้ม เดินสองรอบแล้ววันนี้ไปเก็บผัก หลายๆคนจะสงสัยว่าดูคลิปผมทำไมไม่ขึ้นโฆษณาทำไมช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปเพราะอะไร ครับผมพอดีผมมีปัญหาทางช่องนิดนึงครับผมเนื่องจากโดนปิดกั้นสร้างรายได้ครับ เลยช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิป หรือว่าดูคลิปผมแล้วไม่มีโฆษณาครับผม ยังไง เอฟ ซี หรือพี่ๆทุกท่านหรือเพื่อนๆทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายนะครับ นี่ก็มาเก็บผักฝรั่งหรือว่าผักสะระแหน่เอาไปให้เขาใส่ต้มหรือใส่ลาบครับผม พอดีน้องสามารถกำลังจะต้ม เนื้อวัวกับลาบเนื้อวัว นี่ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปผมจนจบก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมเนื่องจากเขาน่าจะรอผักนี่นานแล้วครับผม ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ผมเอาเนื้อติดมันไหม